เขาบอกว่าผู้ป่วยโควิด จะมีอาการดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง รู้สึกว่าเจ็บคอ มีเสมหะเล็กน้อย บางคนอาจจะมีไข้ แต่ว่าที่จำเป็นที่สุดคือประสาทการรับรส ลิ้น ไม่ค่อยได้รับรส จมูก ไม่ค่อยได้รับกลิ่น เมื่อกี้ เมียเดินผ่านไปมันตด ผมอะ เป็นโควิดหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่า ผมไม่ได้รับกลิ่นอะไรเลย แต่มันขมคอ รู้ไหมมันขมคอ ขมคอชิบหาย <coughs> โอ้ย รู้สึกขมคอ